นี่คือน้ำหอมแบรนด์ไทยที่สร้างกระแสไวรัลจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของโลกทั้งที่ราคาไม่ถึง สอง แบงค์แดง และคนที่เริ่มเรื่องทั้งหมดก็คือน้องอินจุนคนนี้แหละครับ ที่เขาได้กลิ่นหอมจากแฟนคลับในงาน fansign จนต้องไปตามหาเลยครับว่ามันคืออะไร แล้วพอชี้ว่าเป็นแบรนด์ไทยพร้อมบอกราคาไปเสร็จสรรพน้องก็อึ้งเลยครับเพราะมัน หอมเกินราคามากเลยครับทุกคน และเชื่อไหมครับ จากแค่คำถามคำถามเดียวกลายเป็นไวรัลเลยครับทุกคน น้ำหอม ห้าแสน กว่าขวดขายจนหมดสต็อกจนต้องปิดตะกร้ากันเลยแหละครับ ซึ่งเบื้องหลังความปังของแจนยัวเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่เพราะไอดอลเพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังมาจากความตั้งใจของแบรนด์เองด้วยครับ เพราะเขาใช้หัวน้ำหอมจากมืออาชีพด้านกลิ่นอย่าง จี วอร์ดันบริษัทน้ำหอมอันดับหนึ่งของโลกที่ทำกลิ่นให้แบรนด์แถวหน้าอย่าง Dior วาย เอส แอล หรือ Gucci ก็เลยกลายเป็นว่าเราคนไทยเลยได้ใช้สินค้าระดับมืออาชีพในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองครับ แล้วพอหลังจากที่เปิดตัวน้องอินจุนเป็นพรีเซนเตอร์ก็เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายยิ่งกว่าเก่าครับทำเงินไปได้ สิบสาม ล้านบาท ในเวลาแค่ ยี่สิบสอง ชั่วโมง มัดใจลูกค้าด้วยการที่เป็นของดี ราคาเข้าถึงง่าย มีจุดขายจากการทำให้เราได้ใช้น้ำหอมเกรดใกล้เคียงแบรนด์หรูในราคาแค่ สอง แบงค์แดง และทั้งหมดนี้มาจากคุณเอื้อย สาวเชียงรายวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เริ่มต้นจากการขายออนไลน์ด้วยตัวคนเดียวเท่านั้นเองครับ